อุ้ย อุ้ย นี่ไงจริงด้วย ไม่ต้องเล็งนะครับ อุ้ย ulti ดี โอเค ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆคนทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องเหมียวน้ำนะครับ ก็วันนี้อยู่กันในเกม Roblox Map Ninjatime เช่นเดิมนะครับ โอเค ก็วันนี้ผมจะมารีวิวอัปเดตใหม่นะครับ ก็จะเป็นอัปเดตของอัปเดตที่แล้วที่ผมไม่ได้รีวิวนะครับ แล้วก็จะเป็นอัปเดตล่าสุด ห้าจุดห้า ก็คือล่าสุดเลยเนาะ โอเค เริ่มกันเลย อัปเดตที่แล้วเนี่ย มันก็จะมาเป็น Element นะครับ อัปเดตเป็น Element Skill Typhoon skill นี้เนี่ยจะจัดอยู่ในหมวดระดับ Legendary เท่านั้นนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ออกง่ายนะครับ โอเค ก็จะมีทั้งหมด หก skill นะครับ มีทั้งหมด หก skill เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันในคลิปนี้นะครับ โอเค ต่อไปก็จะมาเป็นอัปเดตล่าสุดของ ห้าจุดห้า เนาะ ตอนนี้เขาก็เพิ่มบอสเข้ามาใหม่ครับ เป็นบอสซาสึเกะ เป็นบอส Blackflame หนึ่งตัว ก็บอสตัวนี้นะครับ ก็จะไปอยู่ในโหมด War Mode จะไม่ได้อยู่ในโลกหลักเนาะ จะไปอยู่ใน War Mode ซึ่งการที่เราจะตีเขาได้เนี่ย เราจะต้องตีให้ถึง wave สามสิบ นะครับ ก็คือ wave บอสสุดท้ายเลย โดย wave บอสสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็จะมีโอกาสเกิดเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปกติจะมีบอสนารูโตะใช่ไหม ก็รอบนี้ก็เพิ่ม add บอสซาสึเกะเข้าไปก็จะกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเกิดเป็นนารูโตะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเกิดเป็นซาสึเกะอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเพิ่ม New Weapon มาใหม่ก็จะเป็นดาบของซาสึเกะนั่นแหละ ก็ต้องไปตีหาใน War Mode นั่นเองนะครับโอกาส drop สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีชุดมีอะไรมากมายก็อยู่ในเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะ มันก็ไม่ได้ตียากอะไรก็ลองไปตีกันดู โอเค แล้วก็อัปเดตเพิ่มมาเป็นเรื่องของ Family เพิ่มมาใหม่ สี่ Family แต่ว่าผมจะไม่พูดถึงแล้วนะครับ เพราะว่ามันเอา fam เข้ามาเยอะก็จริงอะแต่ว่ามันไม่ได้เอาเอ่อ clan มาด้วยนะครับ เพราะงั้นก็จะยังไม่พูดถึงเนาะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับอัปเดตทั้งหมด โอเค ต่อไปเราก็จะไปชมรีวิว skill ของ Typhoon กันเลยนะครับ let's go อ่ะโอเคนะครับ ก็ skill ของ Typhoon เนี่ยก็จะเป็นเหมือนธาตุลมนั่นแหละนะครับ ก็คือเป็นธาตุลมธาตุพายุเนาะ ก็ตามชื่อธาตุเลยนะครับ Typhoon มีทั้งหมด หก skill เราก็จะมาเริ่มกันที่ skill แรกเลยนะครับ skill แรกบอกว่า hit damage เจ็ดสิบสอง โอเค เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง ใช้ใส่ตัวนี้แล้วกัน อุ้ย อ๋อ เหมือนที่มันมาในที่มันเป็น sneak peek มานะครับ ก็เหมือนรูปเหมือนว่ามันจะกดค้างได้นะ แล้วเหมือนว่ามันจะเป็น เอ โอ อี ด้วยนะครับ โอเค ลองดูสิ ถ้ายืนตรงนี้มันจะโดนหมดเลยไหม ก็มี cooldown ที่นานพอสมควรนะ เพราะว่ามัน skill มันกดค้างได้เนี่ยดูดิ แต่ว่ามันไม่ได้ดูดเข้ามาว่ะ มันไม่ได้กว้างขึ้นนะครับ เดินไม่ได้ เฮ้ยกระดึบได้อยู่ โอ้แต่กระดึบได้ไปก็เท่านั้นว่ะ เดี๋ยวลองใหม่นะครับสองตัวนี้แล้วกันก็มี cooldown ประมาณนึงเลย เฮ้ยมันจะเดินออกทำไมวะ ผมลอง กดตรงนี้ปุ๊บ นี่ไงมันดึงกันเข้ามาโอ้โหย แล้วกดค้างได้นะ แต่จักระเราก็จะค่อยๆโดน drain โดนลดไปเรื่อยๆนะครับจักระเราก็จะลดแบบโอ้โหลดเยอะนะเนี่ยมันจะคุ้มเหรอวะ นะครับจะจักระเยอะมากเลยนะเดี๋ยวผมลองกับบอสบอสตัวนี้เลื่อนห้าร้อย ถ้าเกิดว่ามันนานพอที่ทำให้บอสตายมันก็โอเคอยู่นะครับ อุ้ย แรง แรงอยู่นะอันนี้ผมปล่อยนะครับจริงๆมันยังต่อได้อีกนะจริงๆมันยังต่อได้อีกนะผมก็อันนี้ผมปล่อยเฉยๆโอเค ก็ถือว่าฟาร์มดีเลยนะครับต้นเกมอาจจะถ้าใครได้มาก็ฟาร์มได้ดีเลยเพราะว่ามัน เป็น skill แรกด้วยเนาะมันอยู่ skill แรกด้วยโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ที่หนึ่ง ต่อไปเป็น skill ที่สองโอเค skill ที่สองเนี่ย damage hit ละ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ skill ที่สองนะครับ อุ้ย โหเหมือนจะเป็น skill เอ โอ อี แบบทั้งหมดเลยนะถ้างั้นธาตุนี้น่าจะเป็นแบบว่าพวกแบบสายฟาร์มน่าจะชอบนะพวกแบบคนที่เอาไปตีมอนเยอะๆลงลงไอเนี่ยเออลงลง war mode อันนี้น่าจะใช้ได้เลยนะดูดิ เคลียร์เสือ เนี่ย มันแรงนะครับ สองพันสามร้อย น่าจะโอ้โหเคลียร์มอนกระจอกอะเคลียร์ลูกกระจอกได้แต่ก็บอสก็อาจจะไม่ขนาดนั้นนะครับ ต่อไป skill ที่สามนะครับ damage สามพันหนึ่ง สามพันสอง นั่นแหละ มันเริ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่ะทุกคน damage มันเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโอเคเอาตัวนี้แล้วกันหนึ่งสองสาม อุ้ย คืออะไร ก็คล้ายๆ skill ที่สองป่ะแต่แค่ว่า skill ที่สองเนี่ยมันจะโค้ง ทางซ้าย แต่ skill นี้จะตรง น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่นะเดี๋ยวลองใหม่สิ เดี๋ยวผมลองใหม่นะหนึ่งสองสาม ชึบ นี่ไง จริงด้วยนะครับ skill นี้จะเป็นแบบว่าแนวตรงแนวตรงไปเลยนะ ไอ้ skill สองนี่ผมเดาว่าถ้าเกิดว่ามอนมันเลือดเยอะอ่ะมันน่าจะพามอนแบบ ลอยไปตามพายุหรือเปล่าเอ้าแล้วทำไมอันนี้มัน เอ๊ะ หรือยังไง งง โอเคต่อไปก็จะเป็น skill ที่สี่ skill ที่สี่ damage สองพันแปด สองพันแปด หนึ่งสองสาม อุ้ย อุ้ย อันนี้อันนี้อันนี้เหมือนจะเป็น skill จับนะเป็น skill จับเป็น skill ล็อกตัวสงสัยต้องไปใช้กับบอสว่ะทุกคนเพราะถ้าใช้กับพวกนี้มันตายง่ายเกินเดี๋ยวลองใช้กับบอสดูนะครับอ่ะลองใช้กับบอสดูนะครับ กด V ชึบบีบคอทุ่มพื้นโอ้โหบอสก็ตายว่ะ แล้วซ้ำต่อด้วยธาตุลมเหมือนนวดขาวแปลกๆ skill เหมือนนวดขาวเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ skill ที่สี่ต่อไป skill ที่ห้านะครับ skill ที่ห้า damage สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ skill ที่ห้า หนึ่งสองสามชึบ อุ้ย อุ้ยคืออะไรผม lag คืออะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวเอาใหม่เหมือนเหมือนมันจะปานะครับเหมือนเหมือนจะเล็งได้ด้วยโอเคเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองเอาใหม่เนาะผมจะลองเล็งไปทีละตัวเลยนะเล็งหนึ่งสองสามอะไรอย่างงี้ไปเลยนะครับโอเคหนึ่งสองสามเริ่ม ชึบ อุ้ยผมปาไม่แม่น มันปาได้กี่ทีอ่ะน่าจะสี่นะครับแต่ว่าตอนปาไปตรงนู้นเหมือนมันมันจะบั๊กอ่ะ อีกทีสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกทีสิเล็งชึบ เนี่ยจริงด้วยมันปามันแต่ว่าเหมือนกับว่าเวลาเราหันเมาส์เงี้ยชึบชึบชึบมันจะแบบ มันจะมีจังหวะที่มันปาเร็วแล้วมันไม่ตรงเป้าที่เราเล็งนะเพราะว่ามันปาชึบชึบชึบเลยสี่ทีเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ที่ ห้าต่อไปเป็น skill ultimate แล้วนะครับก็คือ skill ที่หกก็บอก hit damage สองพันสองร้อย ทำไมมันเบาลงเรื่อยๆ ตอนแรกว่าจะชมแล้ว โอเคหนึ่งสองสาม อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ผมเข้าใจแล้ว มันเหมือนกับไออ่า skill อนุภาค เออมันเหมือน ulti ของไอ skill อนุภาคนะครับที่เรายืน เรายืนแบบว่า เป็นวงกลมอะไรเงี้ยแบบเป็น เอ โอ อี อ่ะรอบๆตัวใครที่อยู่ใกล้ๆเราก็จะกลายเป็นแบบว่ามีลมมีพายุ ไปหมุนอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วหมุนนานด้วยนะทำ damage ค่อนข้างที่จะนานนะเอาใหม่อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามฟึบ นี่ไงจริงด้วยไม่ต้องเล็งนะครับอุ้ย ulti ดี ulti ดีดูดิ ulti เยี่ยมเลยนะครับ ulti เยี่ยมเลยนะครับโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ skill ของ Element Typhoon นะครับระดับ Legendary เนาะโอเค อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมุ่งสู่ หนึ่งพัน Subscribe เนาะและอย่าลืมนะครับไปร่วมกิจกรรมใน Discord นะผมแจก Robux สี่ร้อย Robux นะครับเมื่อช่องของเราครบ หนึ่งพัน sub นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย